เปิดเรื่องมาดันกำลังทำการสอบสวน คนจากคณะพาราดอนลับ ที่สะกดรอยตามไคลน์และถูกไคลน์กับดันจับมาได้ ซึ่งตัว Anime ตัดส่วนการจับกุมไป หากใครสนใจผมเคยเล่าไว้ในคลิปตอนที่ 2 แล้วนะครับ
ระหว่างนั้น
ฟรายก็ได้มาตามหัวหน้าดันเนื่องจากไคลน์ได้ข้อมูลเบาะแสของสมุดบันทึกตระกูลแอนติโกนัสที่นั่นคือที่เดียวกันกับที่ไคลและเลียวนาร์ดช่วยเหลือตัวประกันจากตอนที่แล้ว ซึ่งในนิยายลุงนิวจะไปด้วย ด้านในพบซากศพของหญิงชรา แต่ไม่พบสมุดบันทึกและจากการสอบถามทำให้ทราบว่าหญิงชราที่เสียชีวิตคือเคอร์ที่สเตฟานาบีเบอร์ เธอเช่าห้องนี้ร่วมกับบุตรชายรีเอลบีเบอร์ทำให้เป้าหมายที่ต้องตามหาตอนนี้ก็คือรีเอลบีเบอร์ที่หายตัวไป
ใน Anime จะมีรูปของบีเบอร์เลย แต่ในนิยายลุงนิวจะเป็นคนวาดขึ้นมา โดยใช้เวทพีธีกรรม เพื่อยืมพลังจากเทพธิดาทำให้วาดรูปของเรียลบีเบอร์ออกมาได้ เมื่อได้มาไคลน์จึงใช้ภาพในการทำนายหาตำแหน่ง แต่ถูกบางสิ่งขวางไว้ทำให้ไม่สามารถระบุตำแหน่งของเรียลบีเบอร์ได้ จึงได้ขอใช้วัตถุต้องห้าม
2-049 และเมื่อ 2-049 มาถึงดันก็ได้เรียกใครมาเพราะใครเป็นผู้ที่มีความเกี่ยวโยงกับสมุดบันทึก ตัว 2-049 นั้น เมื่อเปิดใช้งานมันจะเลือกควบคุมสิ่งมีชีวิตรูปร่างมนุษย์ที่อยู่ในระยะไม่เกิน 5 เมตร ผู้ที่ถูกเลือกจะมีอาการคิดและเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้าทำให้
ต้องทำท่ากายบริหาร
แขนขา เพื่อให้สหายสามารถสังเกตได้ว่ามีใครกำลังถูกควบคุมอยู่และสามารถช่วยปลุกได้ทันที
ทุกครั้งที่ 2-049 สัมผัสถึงร่องรอยของสายเลือดจากตระกูลแอนติโกนัส มันจะเกิดความตื่นเต้นอย่างรุนแรง จึงจะใช้มันในการตามหารีเอลบีเบอร์ที่ระบุได้แล้วว่าเกี่ยวข้องกับตระกูลแอนติโกนัส เมื่อมาถึงที่หมาย ไคลน์ก็ได้ทำนายด้วยลูกตุ้มว่าข้างในอันตราย แล้วลูกตุ้มหมุนตามเข็ม แปลว่า มีอันตรายจริง และสิ่งที่ออกมาก็คือรีเอลบีเบอร์ที่รูปร่างแทบไม่เหลือความเป็นมนุษย์แล้ว ตอนนี้มันได้กลายเป็นวิญญาณมรณะแล้ว ดาลีที่มีความสามารถในการมองจุดอ่อนของสิ่งมีชีวิตมรณะ จึงเริ่มหาจุดอ่อน ดันและเลโอนาร์ดร้องเพลงกล่อมพร้อมกัน ที่มีผลให้หลับไหลทำให้ผลเป็นสองเท่า แต่เจ้าสัตว์ประหลาดนั้นแหกปากตะโกนออกมาทำให้มันไม่หลับหลังจากที่ดาลีเจอจุดอ่อน ดันไม่รอช้า รีบตรึงมันไว้ ไคลน์ก็ได้ช่วยโยนเครื่องรางนิทรา ช่วยตรึงให้มันหลับด้วยทำให้ดาลีเข้าโจมตีจุดอ่อนมันสำเร็จ แล้วตัวตลบก็ออกมา เมื่อสู้กันสักพัก หลายคนในหน่วยก็หมดสภาพ ระหว่างนั้นไคลน์ก็ได้เห็นหีบของ 049 เปิดอยู่ข้างๆในระยะ 2 เมตรทำให้ไคลน์ตกอยู่ในการควบคุม ในตัว Anime เหมือนกับว่าทุกคนจะถูกควบคุมโดย 2-049 แต่ในนิยายมีแค่ไคลน์ที่โดนควบคุม ส่วนคนอื่นนั้นหมดสติจากการต่อสู้ ไคลน์ที่ต้องพึ่งตนเอง เลยทำพิธีเพื่อให้ตนเองเข้าไปในมิติสายหมอก ในมิติสายหมอก ไคลน์สามารถควบคุมตัวเองได้ปกติ และก่อนจะออกไปด้านนอกจึงเริ่มทำนาย ว่าการออกไปข้างนอกปลอดภัย ลูกตุ้มหมุนตามเข็ม แสดงว่าปลอดภัย ไคลน์จึงตัดสินใจออกไปในโลกความจริง จึงพบแล้วว่าตนเองนั้นหลุดจากการควบคุมแล้ว เมื่อหลุดจากการควบคุมจะไม่ถูกเล่นงานซ้ำเป็นระยะเวลาหนึ่ง ระหว่างนั้นตัวตลกที่คิดว่าไคลน์ยังถูกควบคุมอยู่ จึงยื่นข้อเสนอให้ว่าจงขโมยสมุดบันทึกตระกูลอันทิโกนัสมา แล้วมันจะช่วยปลดไคลน์ออกจากการควบคุม ตัวตลกยังพูดต่ออีกว่า ถ้าขโมยสมุดบันทึกมาสำเร็จ มันจะช่วยบอกสูตรในเส้นทางนักทำนายให้ คณะพาราดอนลับนั้นครอบครองเส้นทางสมบูรณ์ของเส้นทางนักทำนาย แล้วมันจึงบอกใบ้ลำดับที่ 8 ให้ว่า คือตัวตลก
ไคลน์ไม่หลงเชื่อในข้อเสนอของตัวตลก แล้วตัวตลกก็แสดงตัวออกมา พร้อมยื่นไม้จะมาปลุกไคลน์จึงดึงไม้นั้น ให้มันเสียงหลักแล้วล่อมันให้เข้าไปใกล้ 2-049 จนมันถูกควบคุมทำให้จัดการมันได้สำเร็จ หลังจากนั้นทุกคนก็สงสัยว่าไคลน์จัดการตัวตลกได้ยังไง ไคลน์ก็ตอบไปตามความจริงว่า ตัวตลกทำนายตัวเองว่า ถ้ามันเองขโมยสมุดบันทึกไป ผลที่ตามมาจะเป็นอันตรายต่อตัวมันเอง จึงให้ไคลน์เป็นคนไปเอาสมุดมาแทน พร้อมข้อเสนอ ไคลน์เล่าไปตามจริง แต่ไคลน์โกหกว่าด้วยแรงระเบิดทำให้โดน 2-049 ควบคุมชั่วขณะเท่านั้น ก่อนจะกระเด็นหลุดระยะไป คนอื่นก็ไม่ได้สงสัยอะไร แต่มาสงสัยที่ว่าทำไมลำดับที่ 8 ของเส้นทางนักทำนายถึงเป็นตัวตลก ไม่มีอะไรเชื่อมโยงกันเลย ไคลน์ที่คิดจุดเชื่อมโยงบางอย่างออก จึงบอกไปว่า ทั้งนักทำนายและตัวตลกก็พบเจอได้ในคณะละครสัตว์ ทุกคนถึงกับผงะตามมาด้วยเสียงหัวเราะภายหลัง